Aion Y Plus ชาร์จ PEA Volta จะเร็วแค่ไหน สเปคตู้บอกชาร์จได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ ส่วนสเปครถบอกได้ แปดสิบ กิโลวัตต์ มาเริ่มจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้แค่ไหน มาดูกัน เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า speed หรือความเร็วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ประมาณ สาม นาทีหลังจากเริ่มชาร์จนะครับ speed ก็วิ่งขึ้นเต็มเลยเนาะ ประมาณ เจ็ดสิบเก้า กิโลวัตต์ ก็คือเต็ม speed ที่รถเรารับได้เนาะ ถือว่าไวอยู่นะครับ หลังจากที่ใช้เวลามาประมาณ เก้า นาทีนะครับ ตอน speed เกิน ยี่สิบห้า เนาะ ก็ตกลงมาเหลือที่ประมาณ หกสิบ กิโลวัตต์นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ นี่หลังจากเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆนะครับ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะครับ ขึ้นลงอยู่ประมาณนี้ อืม พอ แปดสิบเก้า speed ก็ตกลงมานะครับ อันนี้ก็ไม่แปลก เพราะว่ามันใกล้มากแล้วนะครับก็จะชาร์จแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะชาร์จแค่ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค ตัว PEA Volta โดยรวมก็ถือว่าชาร์จดีอยู่นะครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีใครมาชาร์จกับเราไหม รวมทั้งสภาพการใช้ไฟตอนนั้น และสภาพของอุณหภูมิอากาศด้วยเนาะ แต่ละคนอาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันบ้าง